What's your name? My name is Oso. How old are you? I am two years old. Where are you from? I am from Nonghan Don Thani Island. What grade are you in? I am in the fifth What's your school's name? It's Nong Han Yud. Who is your director? t c h e r s Are there in your school. There are t 6 e e a c h e r s, yeah, <S วันนี้วันพฤรงหาสบดรีเรียกว่าอะไรคะ Tuesday. วันนี้วันที่สิบห้ารเรียก the f i f t e e n นะคะ What day is it today? It is Tuesday, the f i f t e e n t of March, t o t h o u s a d and t w e l v วันนี้จะเสนอคำสองพยางนะคะ A ออกเสียงอ่อนนะคะ คำนีนะะาา้แปลว่าพูดคุยนะคะเชอรอล็กชอกแปลว่าพูดคุย again miss เชอรอล็กชอกแปลว่าพูดคุยคำนี้โปรแสดงนะคะ O W ออกเสียง O, N o นะคะเช เกรดวิสโชอโชแปลว่าอะไรไม่รู้เนี่ยแม่น้กทั้งสองคำนี้พอรวมกันจะแปลว่าอะไรคะไม่มีใครดูค่ะช็อคโชว์แปลว่ารายการสนทนานะคะพูดพร้อมกันค่ะสนสน